สวัสดีคุณลูกค้าคนพิเศษของ ogga-idea ทุกท่านครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับปีนี้นะครับเรามีเรื่องราวดีๆจะมาเล่าให้ฟังด้วยครับ เทรนด์สินค้าที่นิยมในปีนี้นะครับจะเน้นกลุ่มของ Eco เลยครับคำว่า Eco นะครับเราจะเน้นเรื่องความยั่งยืนนะครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และก็มีผลกระทบต่อโลกให้น้อยที่สุดเลยครับทาง ogga-idea นะครับเรามีความรอบคอบตั้งแต่การเลือกวัสดุนะครับและกระบวนการผลิตสินค้าต่างๆนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายที่เป็น ESG หรือ BCG ของหลายๆ บริษัทเลยครับโดยมักจะผลิตจากวัสดุที่สามารถใช้ซ้ำหรือส่งเสริมการนำมาใช้ใหม่ครับ และให้ของขวัญรักโลกชิ้นนี้เป็นตัวแทนคำขอบคุณ และแสดงถึงความเอาใจใส่คุณลูกค้าคนสำคัญของบริษัทของท่านและโลกใบนี้ครับ วัสดุ eco-friendly นะครับเป็นวัสดุที่มีความนิยมมากนะครับ ซึ่งเราเรียกว่า rPET ครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้ฟังนะครับว่า rPET คืออะไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับมาทำความรู้จักกับ PET ก่อนนะครับ ขวดน้ำพลาสติกใสนะครับที่เราเคยเห็นกันทั่วไปนะครับ บ้านเราเนี่ยก็จะมีขวดน้ำพลาสติกใสแบบนี้ ซึ่งเราเรียกว่า PET ครับ ทุกคนคงเคยเห็นและก็คงเคยใช้กันอยู่แล้วนะครับ จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราเอาขวดน้ำที่เราใช้หมดแล้วนะครับ ไปรีไซเคิลมันออกมานะครับ ซึ่งเราจะเรียกว่า rPET ครับ
rPET ย่อมาจากคำว่า Polyethylene Terephthalate หรือ Recycled PET นั่นเอง
ซึ่งเป็นวัสดุพลาสติกที่มีคุณภาพสำคัญในการรีไซเคิล การนำขวด PET มารีไซเคิลเป็น rPET ช่วยลดการใช้วัสดุใหม่ ลดการสร้างขยะพลาสติกที่สิ้นเปลือง และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้มากขึ้นครับ โดย rPET ถูกผลิตจากการรีไซเคิลของขวดพลาสติก PET ที่ใช้งานแล้ว แยกส่วนต่างๆออก เหลือแต่ส่วนของขวดพลาสติกใส นำไปบดเป็น flake นะครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ก่อนนำเข้ากระบวนการอัดเป็นเม็ดพลาสติกรีไซเคิลเพื่อนำไปเข้ากระบวนการทอเป็นเส้นใยสังเคราะห์ที่เราเรียกว่าผ้า rPET หรือพลาสติก rPET ต่อไปครับ และของขวัญ CLIPBOARD PRO ตัวนี้ครับ เรายังคงวัสดุที่ทำจาก rPET นะครับ มาตรฐานการผลิตก็จะเป็น RCS Standard ครับ และตัวเนื้อผ้านี้นะครับ เราใช้ขวดน้ำในการผลิตนะครับ ขนาด 1 ลิตรเนี่ยจำนวน 5 ขวดครับ สามารถผลิตสินค้านี้ได้ 1 ชิ้นครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเรามีการสั่งสินค้า 1,000 ชิ้นนะครับ สามารถที่จะรีไซเคิลขวดน้ำได้ถึง 5,000 ขวดเลยครับ สำหรับตัว CLIPBOARD PRO ตัวนี้นะครับ มีฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยที่ค่อนข้างจะหลากหลายมากครับ เราค่อยๆไล่ไปเลยดีกว่าครับ จากด้านหลังก่อนแล้วกันนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ เขาจะมีเหมือนแถบแม่เหล็กนะครับ ก็สามารถที่จะดึงกางออกมานะครับ แบบนี้แล้วก็วางแปะไปแบบนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราวางไว้ ปุ๊บนะครับ แล้วเรามีพวกโน้ตบุ๊กหรือว่าแท็บเล็ตนะครับ iPad นะครับ เราก็สามารถที่จะ วางนะครับไว้แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีที่ไว้กัน โน้ตบุ๊กลื่นด้วยนะครับ แล้วเราก็สามารถวางใช้งานแบบนี้ได้เลย และตรงด้านหลังนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานนะครับ เราสามารถทำมาเป็นที่ตั้งนะครับ ก็กลับด้านมาแบบนี้ครับ เป็นที่ตั้งวางได้เลย หรือว่าจะวางท่านี้ก็ได้นะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยจะมีฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลายมากนะครับ เรามาดูกัน ก็คืออันดับแรกนะครับ เขาจะมีตัว Wireless Charge นะครับ ตรงนี้ที่จ่ายไฟได้สูงสุดถึง 15 วัตต์เลยนะครับ แล้วเวลาถ้าเราใช้โทรศัพท์ที่เป็น Android นะครับ มาวางชาร์จตรงนี้จะขึ้นว่าเป็น Fast Charge ด้วยนะครับ เวลาเราวางนะครับ ตรงนี้เขาจะมีที่กันนะครับ เป็นที่วางโทรศัพท์นะครับ วางแบบนี้ได้เลย และตรงด้านข้างนี้นะครับ จะมีช่องเสียบ USB Type C นะครับ เอาไว้สำหรับต่อสายชาร์จ แล้วก็เสียบกับอะแดปเตอร์เพื่อจ่ายไฟให้กับ Wireless Charge ตรงนี้ครับ ถัดมานะครับ เราจะมีตัวที่เป็น magnet นะครับ ซึ่งด้านหลังเนี่ยจะเป็นเหมือนตีนตุ๊กแกนะครับ เอาไว้แปะลงไปบนนี้ครับ แล้วก็เราสามารถที่จะดึงออกมาตรงนี้เขาจะเป็นแม่เหล็กนะครับ เอาไว้สำหรับเวลาเราต้องการเก็บสายชาร์จนะครับ ก็พันสายชาร์จเก็บแล้วก็แปะลงไปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กเหมือนกันครับ เวลาเผื่อว่าถ้าเรามีพวกคลิปหนีบกระดาษต่างๆนะครับ ก็มาแปะไว้บนนี้ได้เลย ครับ แล้วก็ถ้าสมมติในกรณีเรามีพวก Post-it นะครับ หรือว่ากระดาษโน้ตต่างๆนะครับ เราก็สามารถที่จะ เอาตรงนี้นะครับ ดึงออกมาเป็นแม่เหล็กเหมือนกันครับ ก็แปะในที่ที่เราต้องการแปะได้เลยนะครับ ตรงนี้สามารถขยับเลื่อนย้ายตามที่เราต้องการได้หมดเลยนะครับ แล้วก็แปะเข้าไปแบบนี้ ครับ แล้วเรายังมีที่วางปากกานะครับ ใส่ได้ถึง 3 ด้ามเลยนะครับ และตรงนี้นะครับจะเป็นแม่เหล็กแถบใหญ่เลยนะครับ ก็สามารถที่จะวางกรรไกรลงไปได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะถอดเคลื่อนย้ายได้เหมือนกันนะครับ ไว้ที่ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็สามารถจะเก็บนามบัตรนะครับ เก็บบัตรเครดิตหรือของการ์ดเกิร์ต่างๆที่เราต้องการใช้นะครับ ก็มาเก็บตรงนี้ได้เลยครับ และตัวนี้ครับ เวลาถ้าเราไม่ใช้งานนะครับ ถ้าต้องการเก็บนะครับ เราแค่พลิกกลับมาแล้วก็ดันลงไปแปะแบบนี้ครับ ส่วนด้านหลังของเขาเนี่ยครับ เขาจะมีเหมือนยางยืด 2 เส้นอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถจะเก็บไว้ด้านหลังนะครับ เคสของโน้ตบุ๊กเราได้เลยแบบนี้ และสามารถจะพกพาไปใช้งานได้ทุกที่เลยครับ สำหรับวิธีการทำโลโก้นะครับเราจะทำเป็น UV print พิมพ์สีสีนะครับลงไปตรงกลางตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ และสินค้าตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับ packaging ที่เป็นกล่องกระดาษคราฟน้ำตาลนะครับซึ่งตัวนี้นะครับภายใต้มาตรฐานการผลิตกล่องกระดาษคราฟเนี่ยก็จะเป็นของ FSC ด้วยครับ และเรายังมีการพิมพ์โลโก้ลงบนกล่องให้ด้วยนะครับ และถ้าท่านใดนะครับสนใจสินค้าตัวนี้นะครับก็สามารถติดต่อกับ ogga-idea ได้ตามที่อยู่นี้เลยนะครับ